เขาปั้นหยัง เผาบอนที่ไปแกง แกงใส่ผักชีบักขามนี่แหละเนาะ
แม่นใส่ผักชีละ
ผักชีหอมเนาะใส่ผักชีมันจะหอมยังเป็นเข้ากันแม่นบ่
แม่น
เย็นแล้วก็ไปลอกไปลอกล้างทำความสะอาด
โอ้อันบ้านชูสีนะ ว่าชูสีนี่
จะค่อยคืนแล้วก็เลิกเรียนกัน
ก่อนเนาะค่ะได้มาเผาล้างทำความสะอาดแล้วเรียบร้อยมันเป็นบอนคั้นค่ะ บอนคั้น ได้เอามะขามมะขามเปรี้ยวๆนะคะไป อ่า ดับความคั้นก็คือคั้นใส่เลยค่ะคั้นใส่นี่ดับความคั้นแล้วก็ล้างทำความสะอาดเนาะค่ะ ล้างทำความสะอาดแล้วก็สาวอีสานก็จะไปเตรียมใบยะนางค่ะเตรียมใบยะนางคั้นน้ำยะนาง เริ่มวิธีการปรุง ค่ะตอนนี้ขออนุญาตเนาะค่ะเอามะขามเปียกคั้นกับ บอนที่มันเป็นคั้นๆค่ะเพิ่นว่ามันดับกันได้ความเปรี้ยวไปตัดความคั้นของบอนเวลาเขากินแล้วมันจังสิบ่ได้คันคอเนาะค่ะ อ่ะขออนุญาตก่อนนะคะขออนุญาต คั้น มะขามส้มมะขามเปียกใส่กับบอนก่อน ค่ะนี่บอนเนาะค่ะบอนล้างทำความสะอาด ล้างเอ่อเอาน้ำบักขามค่ะเอาน้ำบักขามคั่นเพื่อว่าจะดับความคั้นมาแล้วต้มให้มันเปื่อยนี่บักเขือคืน บักเขือคืนพริกโดดค่ะสายสันจะได้ปรุงลงไปน้ำยาดางนะคะน้ำเข้มข้นอ่า ต้มให้มันเปื่อยอย่างน้อยให้บักเขือสุกค่ะบักเขือคืนใส่บักเขือคืนไปดับความคั้นอีก อ่า บักเขือคืนเปื่อยแล้วสาวอีสานก็จะได้ปรุงรส แซ่บๆ ใส่ผักชีลาวนะคะใส่ผักชีลาวมันจะมีความหอม ใส่ผักชีลาวแล้วก็ออกรสเปรี้ยวนิดๆมะขามเปียกเนาะค่ะแซ่บ บอนเปื่อยเนาะค่ะเปื่อยแล้วใส่สารปรุงแล้วค่ะใส่มะขามเปียกลงไปอีก เอาความสมไว้ก่อนค่ะ ปรุงใส่ผงนัว ค่ะผงนัว ใส่เกลือค่ะเกลือ แกงเห็ดแกงบอน ว่า ถ้ากันไปเอาบอนด้วยนะท้อง เออ เอ้ยย่านย่านอยู่ นะใส่ปลาร้าแล้วว่าเรื่องดีๆเออ โอ้ยจ้าค่ะ
ผู้ใด
ใส่ผักชีแล้วค่ะ ผักชีแล้วเรียบร้อย พร้อมกับ
เมนไว้บอกเพราะว่ามันมีเศษปลา
ผักขา แซ่บๆ
ยิ่งงานเอาปลามาขายนะ
อืมพี่สิได้หลายเด้อ
เมียตุกขวดนะ
เจ้
กิโลละร้อยห้าสิบ
เอาก็ถือแท้
ซื้อไหมสัน
อืมแกงแล้วเรียบร้อย แกงแล้วเรียบร้อยค่ะเสร็จสรรพเรียบร้อย